โอเค วันนี้มาดูฝา ที่เราเซ็ตทั้งหมดนะครับทำด้วยเซ็ตด้วยนะครับ แล้วก็มีไส้ในครบหมดนะครับ เป็น กระเดื่อง roller นะครับ แล้วก็ใส่แคมลูกโป่งลูกปืนใหม่หมดทุกอย่างใหม่หมดนะครับ อ่ะนี่สปริงเราใส่ไปหมดแล้วพอง pot เปิดให้หมดแล้วนะครับ เซตเนี้ยเรามีทั้งส่งทำกับซื้อขาดของในฝาสามารถสั่งเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแคมตัวนี้ยก 7.5 นะครับ เรามาดูกันว่ามันหมุนง่ายอย่างกับลูกเดิมหรือเปล่า เอาไปเนี่ยสตาร์ทง่ายมากนะครับ มีไดแต่งตัวแบตจำๆตัวคือสตาร์ทเหมือนรถเดิมเลยนะครับ ต้องซีเรียสเลย นี่อันนี้แคม 7.5 นะครับอ่ะผมหมุนก่อน นี่ overlap แล้ว นี่นะครับ นี่เลย ก็หมุนปึ๊บ หมุนง่ายมาก นี่นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ง่ายมาก ง่ายเวอร์นะครับ ก็สนใจติดต่อมา ลูกค้าไม่ต้องปวดหัว แล้วก็ เราไม่ต้องไปมันเรียกว่าอะไร เจียกระเดื่องเลยทั้งไอดีแล้วก็ไอเสีย ใช้ได้แบบยาวๆเลยทนๆนะครับ แล้วก็อย่างสำคัญคือซิงเกิลวาล์วใช้ของเดิมแท้เท่านั้นนะครับ อึดถึกทนแน่นอนนะครับแหวนรองสปริงเรามีเฉพาะทางร้านนะครับ เจียสด ทุกอย่างนะครับ ตัวเลขเป๊ะนะครับ แล้วก็เอาไป ประกอบได้เลยแคมลื่นๆนะครับเดี๋ยวผม โยกกระเดื่องครับ กระเดื่องเนี่ยผมตั้งชิดเลยนะครับ เพื่อที่จะดูระยะให้มัน กดเยอะที่สุดนะครับนี่ลื่นๆเลยนะครับนี่ ทำหลอดตรงแต่ลูกปืน แคมลื่นมากนะครับ เอาไปขันปอนได้เลยเดี๋ยวผมตั้งก่อน ก็หมุนเข้าไปให้สุด นี่นะครับ เพราะว่าผมจะดู คือ น็อตเนี่ยมันชน ท้ายวาล์วสุดเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะเช็คอย่างนี้เลยว่าสปริงมันนั่งไม่นั่งนะครับ ถ้านั่งก็คือทำมันหลังวาล์วใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่นั่งก็คือผ่าน นี่ ปึ๊บนี่ overlap แล้ว ตามด้วยปึ๊บ3329นะครับ ฝานี้ นี่เลยโอ้โคตรง่ายเลย นี่ นี่ นี่ประมาณนี้เลย ก็โอ้ไม่รู้จะง่ายไงแล้วทำกับผมในสตาร์ทไม่ยากนะครับ ง่ายด้วย ขอแค่มีไดสตาร์ทแจ่มๆพอส่งมาโมได้นะครับ ก็เราจะโมจนกว่าลูกค้าจะสตาร์ทได้นะครับ ก็สนใจติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ